สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน เอาคลิปนี้คลิปสุดท้ายสำหรับ งวดนี้นะคะ ปู่เจ๊กค่ะท่านให้มาสามศูนย์หกนะคะ เลขล่างท่านให้ห้าเจ็ดตัวเดียวนะคะ ข้างบนก็มีศูนย์สามศูนย์หกแล้วก็อะไรนะ ศูนย์สามศูนย์หกแล้วก็หกสามแล้วก็หกสามนะคะ อ่ะดูตามนั้นเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายสุดท้ายจริงๆค่ะ เอานะคะ อาจารย์พลกทมค่ะ นะคะ เราไปเลยนะคะ ไม่มัวพูดพร่ำทำเพลงนะคะ <laughs> จะเสียเวลานะคะ เอาเลยค่ะ <laughs> ภาษาคนคนบ้านนอกบ้านนอกเนาะ จะเอามือแตะน้ำลายปั๊บโหลดได้เพิ่นอ่ะ อาม่าค่ะ อาม่านะคะท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะคะ รวมให้หมดเลยนะคะอาม่าแคปเอาเลยค่ะ แล้วก็มาปู่สามแปดแปดนะคะ เป็นสูตรของปู่สามแปดแปดนะคะ อ่า นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อ่า นะคะ แคปเอาเลยค่ะ แคปเอาเลยนะคะ แล้วก็มาที่อาจารย์ใต้เลขลับนะคะ เนี่ยค่ะ อาจารย์ใต้เลขลับท่านก็เคยเข้าสามตัวมาแล้วนะคะ เลขอาจารย์นี่นะคะ ดูเลยนะคะ แคปเอาเลยค่ะ จดเอาเลยหรือว่าแคปเอาไว้เลยนะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ อ่า แคปเอาเลยนะคะ แคปเลยค่ะ แคปเลยค่ะ ไม่เพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ โค้งสุดท้ายก็สุดท้ายจริงๆนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องไปลุ้นกันตอนเย็นค่ะ ประมาณบ่ายสองโมงเราเริ่มลุ้นกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ ปู่ลึกลับ ค่ะ ปู่ลึกลับนะคะ ปู่ลึกลับท่านให้มาด่วนนะคะ อ่า แคปเอาเลยนะคะ เจ็ดสองแล้วก็หนึ่งสามค่ะ ปู่สายลับเงินล้านค่ะ ท่านผู้ชม นะคะ แคปเอาเลยนะคะ แคปเอาเลยค่ะ แคปเอาเลยนะคะ รีบซื้อรีบหาเลยนะคะ ตอนเย็นก็จะได้มีเฮ ก็จะได้รับทรัพย์กันนะคะ คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปคลิปสรุป นะคะ แคปเอาไว้เลยค่ะ แคปเอานะคะ แล้วก็มาปู่ลึกลับค่ะ ใบที่สองที่ท่านให้มานะคะ แคปเอาเลยนะคะ แคปไปยังคะ แคปแล้วนะคะ อ้าวแคปแล้วเราก็ไปต่อกันเลยจ้าไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ปู่สี่ห้าหรืออาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ ให้มาแล้วจ้านะคะ อ่าแคปเอาเลยค่ะ แคปเลยนะคะแคปหรือยังคะแคปแล้วเราก็จะไปต่อเลยนะคะไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นเลขปู่ห้าเจ็ดแปดค่ะ เป็นแนวทางจากปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ แคปยังคะ แคปยังคะแคปยังคะแคปยังคะ ปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ มี ค่ะ ปู่ห้าเจ็ดแปดให้มาแล้วนะคะ อ่าแคปแล้วแคปแล้วเนาะ อ่าแคปอะไรยังคะแคปนะคะ ปู่ห้าเจ็ดแปดแคปแล้วนะคะแคปแล้วทีนี้ต่อไปแล้วก็ไปเป็น ปู่ฤาษีค่ะ ปู่ฤาษีนะคะ อ่าแคปเลยนะคะ อ่านะคะ แคปเลยนะคะ นี่เลขปู่ฤาษีค่ะ งวดนี้น่าจะมีหลายตัวสักหน่อยนะคะ นี่ของปู่ฤาษีเป็นงวดที่สี่นะคะ สามงวดก็เข้าหมดทั้งสามงวดนะคะ งวดนี้งวดที่สี่ค่ะ บางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง บางงวดก็เข้าบนอย่างเดียวนะคะ อ่ะงวดเมื่อกี้นี่ของท่านเข้าบนนะคะศูนย์ห้า อันนี้งวดที่สี่นะคะ จากปู่ฤาษีค่ะ นะคะ ท่านให้มางวดแรกเข้าสองตัวบนล่าง งวดที่สองเข้าสองตัวบนล่าง งวดที่สามก็คือเข้า เข้าบนนะคะ อย่างเดียวนะคะ แคปยังคะ แคปแล้วเนาะ อ่า แคปแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็เป็นของปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่วัดป่าอุดรนะคะ อ่า แคปเลยจ้า แคปเลยนะคะ แคปแล้วนะคะ อ่า แคปแล้วค่ะ นี่ของปู่วัดป่าอุดรนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปของคุณยายนางฟันธงมาด่วนนะคะ ค่ะ อ้าว แคปเลยจ้า แคปเลยนะคะ ของคุณยายนางค่ะ แคปนะคะ แคปเลยค่ะ ชัดไหมคะ แคปเลยนะคะ แคปเลยค่ะ วันนี้ตอนเย็นเรามีเฮกันนะคะ นั่งเฝ้าจอทีวีเลยนะคะ <laughs> เอานะคะ ชัดเจนนะคะ อ่ะ ใกล้ๆนะคะ อ่า นะคะ สรุปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ปู่นาโคนะคะ พ่อปู่นาโคค่ะ แคปเอาเลยนะคะ เลขสรุปแล้วนะคะ สรุปค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ปู่นาโคค่ะ ต่อไปเลขย่าศรีดาจันนะคะ แม่ย่าศรีดาจันนะคะ อ้าว แคปเอาเลยจ้า โอเคนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีค่ะ วันนี้เราจะต้องมีเฮกันนะคะ นั่งหน้าจอทีวีนั่งลุ้นนะคะ ใครซื้อลอตเตอรี่มาก็เอาลอตเตอรี่เรียงต่อหน้าเลยนะคะ <laughs> ต่อหน้าตัวเอง <laughs> เขาเขาประกาศผลรางวัลก็ดูไปด้วยนะคะ อ่าพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ของอีพอพ่อปู่ศรีสุโธนตนคราชนะคะ งวดนี้ท่านให้มาหางเดียวกับสองศูนย์เก้า ไม่มีเลขล่างนะคะ ไม่ให้เลขล่าง ท่านบอกว่าเอาไปสามตัวพอ สาธุ ขอให้ถูกเด้ออีพอย จะได้สร้างสวนธรรมต่อ ถ้าบ่ถือก็บ่ได้สร้างแล้วอีพอย ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ กับตัวเลขในสวนธรรมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะคะ ก็จะมีเยอะ สักหน่อยนะคะ เราก็เลือกแคปเอาไว้ เราก็เลือกเอาว่าเราชอบของใคร นะคะ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เราพิจารณาดูว่าเราชอบแนวทางตัวไหน แค่ชอบแนวทางของใครนะคะ เราก็ซื้อของคนนั้นนี่คือเป็นการเสี่ยงดวงที่ถูกต้องนะคะ เราก็ดูไปค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เราก็ ดูไปเพื่อความบันเทิง แล้วก็ดูไปนะคะว่าเลข ปู่ย่าไหนจะเข้า หรือว่าของอาจารย์ไหนจะเข้าของ อ่าเซียนไหนจะเข้า แล้วก็ของปู่ย่าไหนจะเข้าของหลวงปู่หลวงพ่อนะคะ มีกันเยอะแยะมากมาย เราก็ดูไว้เป็นเพียงแนวทาง นะคะ เราชื่นชอบเราก็จัดขัดเราก็ซื้อเลยนะคะ <laughs> พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ขอทุกๆท่านโชคดีกับวันนี้ต้องมีเฮ วันนี้ต้องมีฮา วันนี้ต้องมีลาภนะคะ อ่า เมื่อเรามีโชคเราก็ต้องมีลาภตามมานะคะ <laughs> ลาภก่อยซ้อยแซ <laughs> ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของสาวดำร่ำรวยเงินทองมีอยู่มีกินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้ให้ลูกให้หลานเหลือไว้สร้างบุญสร้างทานสร้างกุศลผลบุญตลอดไปนะคะ ขอทุกๆท่านมีโชค มีโชคมีชัยให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และให้มีโชคมีลาภได้รางวัลได้โชค เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสวยสวยงามงามมีโชคมีลาภกินกันมื้อนี้เด้อพี่น้องขอท่านโชคดีจ้า